ม โอม โอม เปิดองค์การผ่านฟ้ามหาฤทธิ์ ลงลิขิตเลขยันต์ยังหวังผล เพิ่มคาถากำกับด้วยเวทมนต์ พาท่านพ้นภัยพิบัติในเร็ววัน โอม เปิดมหาเวทมหามนตรา เปิด 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เมืองบาดาล เปิดมหาจักรวาลหมื่นแสนแดนโลกธาตุ เปิดมหาเฮงมหาดัง มหาปัง มหารวยแด่จางเฉียวเหวินด้วยเถิด สาธุโอม สาธุโอม สาธุโอม